เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ วันนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับกับอีเวนต์ April Fool Day นะครับ ที่ทุกคนรอคอยอ่าสำหรับ April Fool Day รอบนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ที่เรียกว่า Mad Thunder ครับ แนวเดียวกับ Mad Max เลยครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับ ส่วนของรางวัลใช่ไหมครับ ไม่ใช่ของรางวัลใหญ่มากมายครับ จะมีพวกสติกเกอร์ติดรถนะครับสองอันนี้เนาะแล้วก็ decal อ่า แล้วก็สติกเกอร์เพิ่มอีก แล้วก็ธงติดเรือนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีพาหนะเป็นอีเวนต์นะครับ มีฉายา มีหน้า load screen นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อ่า เนี่ย เห็นไหมไอคอน กดเล่นแค่นั้นเอง ไอคอน user แค่นั้นเองนะครับ ก็กติกาง่ายครับ คุณกดเข้ามาที่อีเวนต์นะครับ เลือกเอาว่าจะเล่นแบบ Free for All ตะลุยเดี่ยว หรือจะ Team Battle นะครับ ก็เลือกเอา เอาที่สะดวกนะ เข้าไปในด่านปุ๊บ คุณก็แค่วิ่งเข้าไป อ่า มันจะให้รถมาให้สามคัน เริ่มต้นใช่ไหมเห็นไหมข้างล่างซ้าย เห็นไหมครับ มันจะให้รถมาสามคันนะครับ แต่ละคันมันจะบอกว่า อ่า มันบรรทุกได้เท่าไหร่ เห็นไหม load capacity เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมยี่ห้า ยี่ห้า ห้าสิบ เห็นไหมครับ เออ ทีเนี้ย ถ้าหากว่าคุณเอารถ วิ่งเข้าไปใน map แล้วอ่ะ มันก็จะมีบอกทางออกของคุณเห็นไหมคุณดูใน minimap นะครับ มันจะบอกทางออกนะครับ ทุกครั้งที่เกิดมันจะเปลี่ยนนะ ทุกครั้งที่ตายแล้วเกิดมันจะเปลี่ยนนะครับจำเอาไว้ ก็เวลาคุณเกิดปุ๊บ คุณวิ่งไป คุณจะเห็นใน map ครับ จะเห็นว่ามันมีวงบอกอยู่ว่าตรงไหนมีวัตถุดิบไหน drop อะไร คุณก็แค่ขับเข้าไป แล้วก็ไล่ชนกล่องที่อยู่ในโซนนั้นๆนะครับ แล้วมันก็จะ drop เป็นวัตถุดิบขึ้นมา มันก็พอได้วัตถุดิบเสร็จปุ๊บ พอรถคุณเต็มเสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณก็เอาเอาของอะไป extract ครับ เหมือนคุณเล่น Arena Breakpoint หรือ Escape from Tarkov เลยเข้าใจไหมเออคุณ loot ของคุณ extract คุณ loot ของคุณ extract อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีวัสดุทั้งหมด สี่ ชนิดนะครับ ก็จะมี Scrap Metal Vehicle Part นะครับ แล้วก็ Armor Part แล้วก็ Electronic นะครับ ทั้ง สี่ อย่างนี้จะเป็น part หลักในการ craft อัปเกรดรถที่คุณจะเอาไปเล่นในตาต่อไปนะครับ คุณเห็นไหมอ่า อันนี้ก็จะเป็น Loot Imager เอาไว้ mark ว่าตรงไหนมี loot ไม่มี loot เนาะ อะไรประมาณนี้มีระเบิดควันนะครับ ส่วนไอ้นี่สำคัญยังไง Rekt Token นะครับ การได้มาของ Rekt Token คือ เมื่อใดที่คุณสังหารศัตรูได้นะครับ มันก็จะเก็บสะสมไว้ให้คุณ แล้วก็พอมันหนึ่งคันนะครับ สังหารได้หนึ่งคันเนาะ มันก็จะให้หนึ่งเหรียญ Rekt Token ถ้าหากว่าคุณสังหารอ่าหลังจากจบเกมแล้วมันแล้วมันจะเอามอบมาให้ตามหลังนะครับ มันจะไม่ใช่แบบว่าคุณคุณตายหมดคุณออกเกมมาแล้วจะได้นะ มันต้องรอให้ห้องนั้นจบก่อนนะครับ มันถึงจะเด้งเข้ามาใน ไอ ดี เนาะ ก็ Rekt Token นะครับ เอาไว้อัปเกรดรถเนาะ แล้วก็เอาไว้แลกรางวัลเห็นไหมคุณจะเห็นรางวัลเห็นไหมครับ ใช้ Rekt Token หมดเลยเนาะ แล้วก็รถคันหลังๆนะครับ ใช้ทั้ง Rekt Token แล้วก็ใช้ part พวกนี้นะครับ ไปฟาร์มก็ได้นะ ใครอยากได้อะไรก็ไปฟาร์มเอานะครับ แล้วก็เลือกรถเอาไปเยอะๆ พยายามอัปเกรด พยายามสร้างรถคันที่สี่ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ เออ แล้วก็อัปเกรดรถซะหน่อย มันจะได้แบบนี่เห็นไหมบางอันก็มีเพิ่มเกราะเพิ่มปืนเห็นไหมครับ เห็นไหมเอาล่ะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ จะเริ่มวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งเมษายนหกโมงเย็นนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาล่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เจอกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ไปละ เจอกันครับ